กล้องรุ่นเก่าๆนะ นี่เกือบ 20 ปีนะตัวนี้ซื้อมา1,000 กว่าบาท โอ้ย มันทนน่าดูเลย แต่ว่ามันดับดับติดติดนะครับ เนี่ยลองเอามาติดตั้งใหม่เนี่ยโหลดแอป UC บางครั้งมันก็ดับ บางครั้งก็ error ไป นะต้องลบออกใหม่แล้วเอามาตั้ง นะเข้าแอปใหม่ นะครับ นี่นะครับเช้า รุ่งขึ้นโอ้โหดำดำตื้อเลย นะไอ้ไฟอินเวอร์เลตหรืออะไรล่ะ ไฟสีแดงหน้ากล้องเนี่ย นะมันไม่ทำงานเหมือนกล้องสมัยใหม่เนาะ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ถ้าเป็นกลางวันนี่นะก็ยังชัดแจ๋วอยู่ดีแต่บันทึกไม่ค่อยได้ เดี๋ยวไปดูกล้องตัวใหม่กัน โอ้เรามาเทียบ กับกล้องรุ่นหลังๆเนี่ย ตัวละ100 กว่าบาทมันชัดแจ๋วเลย นะใส่ memory มันก็จำไว้มันก็อ่าน ให้เราดูย้อนหลังได้ เนี่ยภาพใสแจ๋ว นะครับแต่มันจะทนหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วก็ ถ้าไม่ทนก็ซื้อใหม่เนี่ยรอบบ้านเป็น10 ตัวแล้ว นะครับ เนี่ยนะฮะมันจับภาพเนี่ยคน ส่งของ Delivery เนี่ยมาส่งหรือยัง เนี่ยเข้ามาตอนไหนเวลาไหน นะดูแล้วก็รู้หมดเลย นะหลอกกันไม่ได้นะครับมีกล้องจับ ภาพนะไว้อย่างชัดเจน นะแล้วมีกล้องตัวในตัวนะส่องประตูเลย นะส่งของไหมนะเอาของใส่ตะกร้า ไว้ไหมอะไรเงี้ยนะครับก็ มันเป็นหลักฐานชิ้นหนึ่งนะครับอย่างดีแหละถ้าหากว่า คน นะเข้าออกบ้านหรือไม่หวังดี นะมันจะเก็บภาพไว้ให้เราสามารถใช้ เป็นหลักฐานทางคดีได้ โอเคครับ